1 2 3
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเปรตผู้ทนทรมานจากผลของบาปบางคนเนี่ยฟังแต่เรื่องเปรตมา นานมากแต่ไม่เคยเห็นว่า เปรต ความเป็นจริงมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยในเล่มนี้นะคะมีเปรตอยู่เยอะมากเยอะมากมีถึง เขียนถึง70กว่าเปรตอ่ะ มาคุยกันถึงเปรตนี่ก่อนเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเปรตผู้ทนทรมานจากผลของบาปเอามาดูหน้าตาของเปรตผู้ทนทรมานจากผลของบาปว่ามันคือยังไง เปรตก็คือใครคะ คืออดีตมนุษย์หรือเทวดาที่เคยทำบาปหนักเทวดานะ เป็นเทวดานะแต่มาเป็นเปรตได้อะทำไมอะ แต่ว่าได้ชดใช้กรรมส่วนใหญ่ในมหานรกไปแล้วเนี่ยนะก็คือ อดีตมนุษย์ที่มันไปชดใช้กรรมแล้วก็ชดใช้กรรมในอุสธานรกแล้วก็ยมโลกแล้วแต่ยังมีเศษกรรมอยู่ทำให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตมีความทุกข์ทรมานแสนสาหัสมีอายุ หลักหลายล้านปีมนุษย์เปรตมีหลายจำพวกหลายตระกูลขึ้นอยู่กับกรรมชั่วที่เคยทำไว้ การจะพ้นจากสภาพเปรตได้นั้นทำยังไงก็ต้องอาศัยบุญที่มีผู้อุทิศให้ หรือต้องทนชดใช้กรรม จนกว่า ที่จะหมดสิ้นกรรมไปนะคะมาดูกันมีกระดูก เปรตโครงกระดูกเนี่ย เปรตชนิดเนี้ยจะไม่มีเนื้อเลย มีแต่โครงกระดูกทุกข์ทรมานร้องโอดโอยตลอดเวลา เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์ทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์เฉือนเนื้อไป จนกระทั่งเหลือแต่กระดูกพอตายไปก็จะเป็นเปรตโครงกระดูกต่อมาเปรตกินลูกตัวเอง เปรตชนิดนี้ ได้ตั้งครรภ์ ได้ด้วยวิบากกรรมพอออกลูกมาก็จับลูกกินเอ้ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอมี ก็เลยมาเป็นเปรตที่กินลูกตัวเองเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะวิบากกรรมเนี่ยนะเอายาพิษให้ภรรยาน้อยกิน ด้วยความอิจฉาริษยาจนภรรยาน้อยแท้งลูก นี่นะคะวิบากกรรมก็เลยมาเป็นเปรตกินลูกตัวเอง ไปเอา ยาให้ ลูกคนอื่นเนี่ยเขาแท้งนะ ต่อมาเปรตกอบแกลบ เปรตกอบแกลบคืออะไร เปรตกอบแกลบเป็นเปรตที่ใช้สองมือกอบเอาแกลบ ที่มีไฟลุกโชนเกลี่ยลงบนศีรษะของตัวเองจนร้อนไปทั้งตัวทรมานแสนสาหัส เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะตอนเป็นมนุษย์เป็นพ่อค้าเลี้ยงชีพด้วยการโกงตาชั่ง โดยเอาดินแดงไปคลุกกับข้าวสาลีเพื่อให้ได้น้ำหนักมากขึ้นแล้วก็เอาไปชั่งขายนี่ไปโกงตาชั่งเขาไปกอบเอา ดินไปใส่กับข้าวเพื่อให้มันหนักขึ้นก็พอตายไปก็จะเป็นเปรต โกงเปรตกอบแกบไปโกยเอาเนี่ยแกบร้อนๆมาใส่หัวตัวเองต่อมา เปรตเล็บเป็นหอกเป็นดาบ เป็นเปรตที่มีเล็บแหลมคมมาก ตะกุยและเฉือนเนื้อตัวเองกินตลอดเวลา เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะตอนที่เป็นมนุษย์เลี้ยงชีวิตด้วย ชีวิตของผู้อื่น ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์มากิน ไม่คุ้มเลยนะคะ เอาชีวิตคนอื่นมา เลี้ยงชีวิตตัวเอง เช่นอะไร ฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าเป็ดฆ่า ปลาเฉือนเนื้อเขาทุบหัวเขา ตายไปก็เป็นเปรตเล็บเป็นหอกเป็นดาบ มาดูเปรตชนิดต่อมา นี่น่ากลัวมาก เปรตฝนค้อน โอ้เปรตฝนค้อนคืออะไร เป็นเปรตที่โดนฝนค้อน ทั้งหนักและร้อน 60,000 อัน หล่นลงมาจากฟ้า ลงมาทุบหัวจนเละ แล้วก็งอกหัวขึ้นมาใหม่ ฝนค้อนก็หล่นลงมาใส่อีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นเวลานานแสนนาน เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะ วิบากกรรมดีดก้อนกรวด ถูกพระปัจเจกพุทธเจ้าขณะบิณฑบาต จนท่านปรินิพพาน นี่นะคะ เปรตฝนค้อนต่อมา เปรตย่าง เปรตย่างก็คือเปรตที่โดนถ่านเพลิงเผาไหม้เหมือนไก่ย่าง เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะวิบากกรรม ทุ่มไฟใส่ผู้อื่นไหม้ทั้งเนื้อทั้งตัว หนีผลกรรมไม่พ้นหรอกค่ะไม่ว่าจะทำอะไร ตายไปก็มาโดนย่างเหมือนที่ทำ กับคนอื่นเขานั่นแหละค่ะ เราจะดูอีกสัก2เปรตแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูซีรีส์ต่อไปนะ ตัวนี้คือ เปรตหัว อยู่ที่กระเบนเหน็บ คือหัวไม่ได้อยู่บนไหล่แล้วอยู่บนคอนะ ดูดีๆนะ เป็นเปรตที่หัวอยู่ที่กระเบนเหน็บ เป็นเปรตที่มีหัวอยู่ใกล้หว่างขา แลบลิ้นเลียกินอุจจาระตัวเอง ที่ออกมาจากทางทวารหนักตลอดเวลา ตามตัวมีหนอนชัย ทุกข์ทรมานมาก เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรคะ เพราะวิบากกรรมชอบกินสินบน ไม่ซื่อสัตย์คดโกง โอ้โห อย่างนี้คนที่เป็นข้าราชการหรือใครที่ชอบกินสินบน เอาไปให้เขาดูซะ ตายไปเนี่ยต้องไปกินมูดกินคูดตัวเอง แล้วหัวก็ไม่ได้อยู่บนบ่า หัวไปอยู่ที่ไหน หัวไปอยู่ที่กระเบนเหน็บเป็น เปรตหัวอยู่ที่กระเบนเหน็บต่อมา อ่ะ ลองดูเปรตสุดท้ายกัน อีกสักเปรตหนึ่งนะคะ เปรตเสาศิลา เปรตชนิดนี้ ตัวครึ่ง หนึ่งเนี่ยนะ จมอยู่ในพื้น โผล่ขึ้นมาข้างบนแค่ครึ่งตัว ไปไหนไม่ได้ มีไฟลนตลอดเวลา เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะวิบากกรรมบุกรุกวัด ย้ายเสาหลักเขตเพื่อโกงที่ดินของวัด โห แย่เลย อย่าคิดว่าทำอะไรกับธรณีสงฆ์แล้วจะไม่มีผลนะ มีผลทุกอย่าง มีผลแน่นอน น่ากลัว และเป็นรับกรรมอันยาวนาน ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด จบแค่ซีรีส์นี้ก่อนนะคะนี่คือซีรีส์ที่1 Ep1 เดี๋ยวซีรีส์ที่2เรามาดูกันว่ามี เปรตชนิดไหนอีก อย่าลืมติดตามซีรีส์ที่2กันนะคะ